สวัสดีครับนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนคณิตศาสตร์กับ Aksorn Onlearn นะครับอยู่กับครูพี่ไก่นะครับในคลิปนี้ครูก็จะมาสอนต่อนะครับในเนื้อหาของวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 นะครับ อย่างเช่นเคยนะครับนักเรียนเตรียมพร้อมนะครับโดยการนำหนังสือนะครับสมุดจดนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนมาให้พร้อมนะครับเพื่อเราจะได้เริ่มต้นบทเรียนกันนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะครับในหน้าที่หกสิบนะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับในหน้านี้ครับจะเป็นการสอนที่เกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละใช่ไหมครับซึ่งเราเรียนไปแล้วบ้างนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่ยังต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับ พร้อมหรือยังครับนักเรียน พร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ คราวที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนักเรียนจะเรียนเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนและจำนวนคละนะครับแบบที่มีวงเล็บใช่ไหมครับ เราก็จะทำการหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะครับจากนั้นก็ไปหา ดำเนินการในส่วนอื่นต่อใช่ไหมครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นการ หาผลลัพธ์นะครับของการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ จากกรณีที่โจทย์ไม่ได้ให้วงเล็บมานะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีส่วนช่วยให้เรียนสามารถคิดคำนวณได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็เวลาเจอโจทย์นะครับหรือแบบฝึกหัดในแนวนี้จะสามารถ หาคำตอบได้นั่นเองนะครับ ให้เรียนนะครับพิจารณาหนังสือนะครับในหน้าที่หกสิบสองนะครับลองเรียนเปิดไปที่หน้าหกสิบสองนะครับดูประกอบคลิปไปด้วยนะครับ ห้าส่วนหกลบด้วยสองส่วนหกแล้วก็หารสองส่วนสามจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับการคำนวณนะครับถ้ากดตามเครื่องคิดเลขเนี่ยเครื่องคิดเลขเขาจะคำนวณ คูณกับหารก่อนนะครับจากนั้นก็จะค่อยเป็นบวกกับลบนะครับ นักเรียนลองมาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงขั้นที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับเราจะนำเศษสองส่วนหกมาหารด้วยเศษสองส่วนสามก่อนนะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนหารเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมครับนักเรียน เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนสองส่วนหกคูณด้วยเศษสามส่วนสองนะครับซึ่งเราจะเห็นว่านะครับ สองกับสองนะครับหารกันได้ลงตัวใช่ไหมครับเมื่อเอาสองไปหารก็จะเหลือหนึ่งกับหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับสามกับหกหารกันได้ลงตัวนะครับเอาสามไปหารนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคือคำตอบนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะนำห้าส่วนหกมาลบด้วยนะครับเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับทำส่วนให้เท่ากันโดยการทำส่วนสองให้เป็นส่วนหกนั่นเอง ก็ต้องคูณด้วยสามส่วนสาม ก็จะได้ออกมาเป็นห้าส่วนหกลบด้วยสามส่วนหกครับ ห้าส่วนหกลบสามส่วนหกก็จะได้ออกมาเป็น สองส่วนหกใช่ไหมครับทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนสามนะครับได้มาจากอะไรนะครับได้มาจากสองส่วนหกนี้เราเอาไปหารนะครับด้วยสองส่วนสองนั่นเองใช่ไหมครับ จะได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ ไม่ยากเลยเห็นไหมครับนักเรียน จากนั้นนะครับ ลองหาผลลัพธ์ดูนะครับ เศษสามส่วนแปดบวกด้วยเศษแปดส่วนเก้านะครับคูณด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ เราจะ ทำจากเครื่องหมายคูณก่อนใช่ไหมครับ แปดส่วนเก้าคูณด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยเราทำให้เป็น เศษเกินก่อนนะครับ โดยการนำสี่นะครับมาคูณกับหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ส่วนเหมือนเดิมคือส่วนสี่นะครับก็จะได้ออกมาเป็น ห้าส่วนสี่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้เป็นแปดส่วนเก้าคูณด้วยห้าส่วนสี่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่านะครับ แปดกับสี่ใช่ไหมครับนักเรียนสามารถ นำมาหารกันก่อนได้ใช่ไหมครับเราก็จะหารเอาสี่ไปหารนะครับ สี่หารด้วยสี่ได้หนึ่งนะครับแปดหารด้วยสี่ได้สองนะครับก็จะได้สองคูณห้าเป็นสิบ เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้าก็จะได้ออกมาเป็นสิบส่วนเก้านะครับจากนั้นเราจะนำเศษสิบส่วนเก้าไปบวกด้วยเศษสามส่วนแปดนะครับไปสู่ขั้นตอนที่สองนะครับในการที่เราจะบวกสิบส่วนเก้ากับสามส่วนแปดได้ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับโดยการนะครับ สิบส่วนเก้าเนี่ยจะคูณด้วยแปดส่วนแปดแล้วก็เศษสามส่วนแปดจะคูณด้วยเก้าส่วนเก้านะครับก็จะได้ออกมาเป็นแปดสิบส่วนเจ็ดสิบสองบวกด้วยยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดสิบสองครับตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดส่วนด้วยเจ็ดสิบสองนะครับ แล้วก็ทำเป็นจำนวนคละได้เป็นหนึ่งเศษสามสิบห้าส่วนเจ็ดสิบสองนะครับทำจำนวนคละจากการที่นำหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยไปหารด้วย เจ็ดสิบสองใช่ไหมครับซึ่งจะได้ออกมาเป็นหนึ่งเศษสามสิบห้านั่นเอง ครับผลลัพธ์ก็เลยได้หนึ่งเศษสามสิบห้าส่วนเจ็ดสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ไม่มีวงเล็บนะครับและมีการดำเนินการทั้งบวกลบคูณและหารนะครับให้หาผลคูณหรือผลหารจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับแล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบนะครับจากซ้ายไปขวาเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนดูตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าหกสิบสองประกอบการชมคลิปนะครับ ตัวอย่างที่สิบสี่นะครับหาผลลัพธ์ของ เศษสี่ส่วนเก้านะครับคูณด้วยสามส่วนห้าแล้วก็บวกด้วยสามเศษสองส่วนเจ็ดนะครับ เราต้องคำนวณจาก ผลคูณก่อนใช่ไหมครับ ก็จะนำนะครับเศษสี่ส่วนเก้ามาคูณกับเศษสามส่วนห้าก่อนนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าสามกับเก้าหารกันได้ลงตัวนะครับ เมื่อหารกันนะครับก็จะได้ออกมาเป็นสี่คูณหนึ่งส่วนด้วยสามคูณห้านะครับก็จะเป็นสี่ส่วนสิบห้านะครับ จากนั้นนะครับนำเศษสี่ส่วนสิบห้าเนี่ยไปบวกด้วยสามเศษสองส่วนเจ็ดนะครับ สามเศษสองส่วนเจ็ดทำให้เป็นเศษเกินนะครับ นำเจ็ดนะครับ มาคูณด้วยสามใช่ไหมครับแล้วก็บวกด้วยตัวเศษ คือสอง ส่วนคือเจ็ดเหมือนเดิมนะครับเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสามนะครับส่วนก็เป็นเจ็ดเลยได้ยี่สิบสามส่วนเจ็ดนั่นเองคือตัวนี้นะครับ นำมาบวกกันนะครับต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับสี่ส่วนสิบห้าคูณด้วยเจ็ดส่วนเจ็ดบวกด้วยยี่สิบสามส่วนเจ็ดคูณด้วยสิบห้าส่วนสิบห้า ได้ออกมาเป็นยี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยห้านะครับบวกด้วยสามร้อยสี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยห้านะครับนำตัวเศษมาบวกกันได้ออกมาเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสามส่วนหนึ่งร้อยห้านะครับแล้วทำให้เป็นจำนวนคละนะครับโดยการนำสามร้อยเจ็ดสิบสามนะครับไปหารด้วยหนึ่งร้อยห้า ซึ่งจะได้ออกมาเป็นสามเศษห้าสิบแปดครับ ข้อนี้เลยตอบสามนะครับเศษห้าสิบแปดส่วนด้วยหนึ่งร้อยห้า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปนะครับตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าหกสิบสามนะครับตัวอย่างที่สิบห้านะครับให้หาผลลัพธ์ของ เก้าส่วนสิบเอ็ดนะครับบวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดลบด้วยเศษสามส่วนสี่นะครับ เราก็จะต้องหาผลบวกก่อนใช่ไหมครับให้ดำเนินการจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับ เก้าส่วนสิบเอ็ดบวกด้วยเจ็ดส่วนแปดนะครับทำส่วนให้เท่ากันนะครับโดยการนำเก้าส่วนสิบเอ็ดคูณด้วยแปดส่วนแปดบวกด้วยเจ็ดส่วนแปดคูณด้วยสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดนะครับ เพื่อทำส่วนให้เป็นแปดสิบแปดเหมือนกันนะครับก็จะได้ออกมาเป็น เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสองใช่ไหมครับส่วนคือสิบเอ็ดคูณแปดได้แปดสิบแปดนะครับบวกด้วยเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็แปดคูณสิบเอ็ดได้แปดสิบแปดนะครับ เจ็ดสิบสองส่วนแปดสิบแปดบวกเจ็ดสิบเจ็ดส่วนแปดสิบแปดนะครับก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าส่วนแปดสิบแปด นะครับ นำหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนแปดสิบแปดนะครับไปลบด้วยตัวที่เหลือก็คือเศษสามส่วนสี่ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับทำส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยการนำสามส่วนสี่เนี่ยไปคูณด้วยยี่สิบสองส่วนยี่สิบสองเพื่อทำส่วนให้เป็นแปดสิบแปดนั่นเอง จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าส่วนด้วยแปดสิบแปดลบด้วย หกสิบหกส่วนด้วยแปดสิบแปดนะครับเมื่อตัวส่วนเป็นแปดสิบแปดเท่ากันแล้วนำตัวเศษคือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามาลบกับเศษหกสิบหกได้เลยนะครับจะได้ออกมาเป็นแปดสิบสามส่วนแปดสิบแปดนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้เองนะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่สิบหกนะครับ ให้หาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษสามส่วนห้านะครับคูณด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับแล้วก็หารด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ ข้อนี้นะครับเราจะหาผลคูณก่อนนะครับโดยการนะครับนำหนึ่งเศษสามส่วนห้ามาคูณด้วยหนึ่งส่วนสองซึ่งหนึ่งเศษสามส่วนห้าเป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินนะครับโดยการนำตัวส่วนคือห้า มาคูณกับ จำนวนจำนวนเต็มหน้าเศษส่วนนะครับคือหนึ่งแล้วก็บวกด้วยตัวเศษคือสามส่วนที่ห้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้แปดส่วนห้า ได้เศษแปดส่วนห้านะครับคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ แปดกับสองหารกันได้ลงตัวใช่ไหมครับก็นำสองไปหารนะครับทั้งเศษทั้งส่วนนะครับแปดหารด้วยสองก็เหลือสี่นะครับสองหารด้วยสองก็จะได้หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับตัวเศษคือสี่คูณกับหนึ่งก็จะได้สี่ตัวส่วนคือห้าคูณกับหนึ่งก็จะได้ห้านะครับก็จะได้ออกมาเป็นเศษสี่ส่วนห้านั่นเอง แล้วเราจะนำนะครับเศษสี่ส่วนห้าเนี่ยไปหารด้วย เศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะครับวิธีการก็คือเปลี่ยนหารเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมครับแล้วหาส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนห้านะครับก็จะได้เศษสี่ส่วนห้าคูณด้วยเศษห้าส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าห้ากับห้าหารกันได้ลงตัวใช่ไหมครับ แล้วก็นำไปหารเหลือหนึ่งนะครับจากนั้นก็จะได้คำตอบออกมาเป็นสี่นั่นเอง เป็นไงครับนักเรียนมาถึงตรงนี้นักเรียนคิดเลขได้เร็วขึ้นไหมครับ นักเรียนสามารถหาผลลัพธ์ได้เร็วขึ้นไหมนะครับอยู่ที่การฝึกนะครับอย่างที่ครูบอกเสมอนะครับสามารถนำไปฝึกเองที่บ้านได้นะครับนี่นักเรียนฝึกทำบ่อยๆคิดบ่อยๆนะครับก็จะทำให้คิดเลขได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่หกสิบเจ็ดนะครับ โจทย์ความรู้ที่ได้นะครับสี่ส่วนเจ็ดคูณด้วยหนึ่งเศษสามส่วนสี่ลบด้วยแปดส่วนเก้านะครับมีวิธีหาผลลัพธ์ยังไงนะครับ จากนักเรียนเรียนมาหายังไงก่อนนะครับต้องหาผลลัพธ์ของเครื่องหมายคูณกับหารก่อนใช่ไหมครับก็ต้องหาผลคูณก่อนเนาะข้อนี้นะครับจากนั้นค่อยเอามาลบกับแปดส่วนเก้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้นะครับเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณกับหนึ่งเศษสามส่วนสี่นี่ให้เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะครับ ให้นักเรียนนำสี่นะครับมาคูณกับหนึ่ง แล้วก็บวกกับเศษคือสามใช่ไหมครับส่วนเหมือนเดิมคือสี่ ก็จะได้ออกมาเป็นเศษเจ็ดส่วนสี่ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะหาผลคูณก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยมาลบกับเศษแปดส่วนเก้านะครับ ซึ่งเราจะได้นะครับ สี่กับสี่นะครับหารกันได้ใช่ไหมครับ สี่ไปหารได้หนึ่งใช่ไหมครับเจ็ดกับเจ็ดเหมือนกันใช่ไหมครับนำมาหารกันก็จะได้หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับผลคูณได้หนึ่งนะครับจากนั้น นำมาลบกับ แปดส่วนเก้านะครับโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับก็จะได้เอาหนึ่งนะครับหนึ่งส่วนหนึ่งไปคูณเก้าส่วนเก้าได้เก้าส่วนเก้าลบกับแปดส่วนเก้าก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับเป็นไงครับ ยากไหมครับนักเรียนจริงๆไม่ยากเลยเห็นไหมครับถ้านักเรียนเข้าใจนะครับ สรุปแล้วนะครับการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับถ้าโจทย์ไม่มีวงเล็บให้นะครับและมีการดำเนินการทั้งบวกลบคูณหารนะครับให้หาผลคูณหรือผลหารจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบจากซ้ายไปขวา จากตรงนี้นะครับอยากให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าหกสิบห้าและหกสิบหกนะครับให้ทำโจทย์ต่อไปนี้นะครับ หน้าหกสิบห้าให้ทำข้อสามข้อสี่ข้อห้าและข้อหกครับ ส่วนในหน้าหกสิบหกนะครับให้นักเรียนลองฝึกทำข้อสามข้อสี่และข้อห้าในข้อหนึ่งใหญ่นะครับ เช่นเคยนะครับให้นักเรียน stop คลิปไว้ก่อนแล้วก็ไปฝึกทำโจทย์ให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับเมื่อเรียนทำโจทย์เสร็จแล้ว ค่อยมากดดูคลิปเพื่อดูเฉลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนทำโจทย์ได้ไหมครับ นักเรียนดูนะครับหน้าหกสิบห้าก่อนเลยนะครับมาดูว่าสิ่งที่นักเรียนทำไปถูกต้องหรือไม่นะครับ ในข้อที่สามนะครับห้าเศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยเจ็ดเศษห้าส่วนหกนะครับแล้วก็ลบด้วยสี่เศษเจ็ดส่วนแปดนะครับก็หาผลบวกก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยเอาไปลบใช่ไหมครับแต่ว่าเรามีจำนวนคละอยู่ต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินให้หมดเลยครับ ก็จะได้ออกมานะครับเป็น ตัวแรกก่อนนะครับห้าเศษหนึ่งส่วนสามนะครับเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินจะได้เป็นสิบหกส่วนสามครับได้มาจากนำตัวส่วนคือสามไปคูณกับห้านะครับแล้วก็มาบวกกับหนึ่งใช่ไหมครับเป็นสิบหกส่วนเหมือนเดิมคือสามก็เลยได้สิบหกส่วนสามนะครับส่วนเจ็ดเศษห้าส่วนหกนะครับนำหกมาคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกตัวเศษคือห้าเป็นสี่สิบเจ็ดนะครับส่วนเหมือนเดิมคือหก ก็เลยได้เป็นสี่สิบเจ็ดส่วนหกครับ ลบกับ สามสิบเก้าส่วนแปด ได้มาจาก แปดคูณสี่นะครับเป็น สามสิบสอง สามสิบสอง บวกตัวเศษคือ เจ็ด นะครับได้ สามสิบเก้า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับเราได้ สิบหกส่วนสาม บวกด้วย สี่สิบเจ็ดส่วนหก ลบด้วย สามสิบเก้าส่วนแปด ซึ่งตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ โดยการทำส่วนให้เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิบหกส่วนสาม นะครับครูจะคูณด้วย แปดส่วนแปดนะครับเลยได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสี่ ส่วน สี่สิบเจ็ดส่วนหก จะคูณด้วย สี่ส่วนสี่ ก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปดส่วนยี่สิบสี่ ครับ จากนั้นนะครับ สามสิบเก้าส่วนแปด จะคูณด้วย สามส่วนสาม นะครับเลยได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ ครับ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะนำมาบวกลบกันได้เลยนะครับ นำมาบวกกันก่อนนะครับก็จะได้เป็น สามร้อยสิบหก นะครับส่วนด้วย ยี่สิบสี่ นะครับลบด้วย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ นะครับจากนั้นนำ สามร้อยสิบหก มาลบกับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับโดยการนำ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับไปหารด้วย ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น แปดเศษเจ็ด นะครับ ก็จะตอบ แปดเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ ครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ สี่เศษสองส่วนสี่หารด้วยเศษหกส่วนเก้านะครับแล้วก็บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะต้องคำนวณการหารก่อนใช่ไหมครับหาผลหารก่อนนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นนะครับ สิบแปดส่วนสี่มาจากนะครับทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับนำสี่นะครับตัวส่วนมาคูณกับสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกตัวเศษคือสองเป็นสิบแปดนะครับ ได้สิบแปดส่วนสี่ก่อนนะครับจากนั้นหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับหาส่วนกลับของหกส่วนเก้าก็เขียนเป็นเก้าส่วนหกนั่นเองนะครับแล้วค่อย บวกกับเจ็ดส่วนสิบเอ็ดนะครับ สิบแปดส่วนสี่นะครับคูณด้วยเก้าส่วนหกนะครับจะเห็นว่าสิบแปดกับหกหารกันได้ลงตัวใช่ไหมครับเอาหกไปหารนะครับ ก็จะได้เป็นสามกับหนึ่งใช่ไหมครับจากนั้น สามคูณเก้าก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับตัวส่วนก็จะเป็นสี่คูณหนึ่งนะครับก็ได้เป็นสี่ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่แล้วค่อยบวกกับ เจ็ดส่วนสิบเอ็ดนั่นเอง โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่จะคูณด้วยสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดก็จะได้ออกมาเป็นสองร้อยเก้าสิบเจ็ดส่วนสี่สิบสี่นะครับบวกด้วยนะครับ เจ็ดส่วนสิบเอ็ดทำให้ส่วนเป็นสี่สิบสี่ก็คูณด้วยสี่ส่วนสี่นะครับเลยได้ออกมาเป็นยี่สิบแปดส่วนสี่สิบสี่เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับนำสองร้อยเก้าสิบเจ็ดมาบวกกับยี่สิบแปดได้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสามร้อยยี่สิบห้าส่วนสี่สิบสี่ครับ จากนั้นก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ นำสามร้อยยี่สิบห้านะครับมาหารด้วย สี่สิบสี่นะครับ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดเศษสิบเจ็ดนะครับ คำตอบก็เลยเป็นเจ็ดเศษสิบเจ็ดส่วนสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับในข้อที่ห้านะครับสี่ส่วนเจ็ดลบด้วยเศษห้าส่วนสิบสี่คูณด้วยเศษสามส่วนห้านะครับ ตรงนี้นักเรียนก็ต้องหาผลคูณก่อนใช่ไหมครับได้คำตอบเท่าไหร่ค่อยเอาสี่ส่วนเจ็ดมาลบใช่ไหมครับ นั้นสี่ส่วนเจ็ดเราก็จะยังไม่คำนวณนะครับทิ้งไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับคำนวณตัวห้าส่วนสิบสี่นะครับคูณด้วยสามส่วนห้านะครับจะได้ออกมาเป็นสามส่วนสิบสี่นะครับเพราะว่าห้ากับห้าหารก็ได้ลงตัวใช่ไหมครับเมื่อเอาห้าไปหารก็จะเหลือหนึ่งกับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณออกมาก็จะได้สามส่วนสิบสี่ครับจากนั้นนะครับโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ เจ็ดนะครับ จะทำให้เป็นสิบสี่ก็ต้องคูณด้วยสองใช่ไหมครับเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณด้วยสองส่วนสองก็จะได้แปดส่วนสิบสี่นะครับลบกับสามส่วนสิบสี่ได้นะครับ ส่วนเหมือนกันแล้วนะครับตัวเศษมาลบกันได้เลยก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเศษห้าส่วนสิบสี่ครับ ต่อไปนะครับในข้อที่หกครับ สองเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับบวกด้วยสามเศษสามส่วนห้าหารด้วยเก้านะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราต้องคำนวณที่ การหารก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาผลหารก่อน แต่ว่าเรามีจำนวนคละเราต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินให้หมดเลยครับ สองเศษเจ็ดส่วนแปดเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้ยี่สิบสามส่วนแปดได้มาจากนะครับนำแปดไปคูณสองเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามครับส่วนเหมือนเดิมคือแปดนะครับ จากนั้นนะครับบวกกับสามเศษสามส่วนห้านะครับเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับห้าคูณด้วยสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดนะครับส่วนเหมือนเดิมคือห้าก็เลยได้สิบแปดส่วนห้านะครับ จากนั้นหารให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมครับแล้วหาส่วนกลับของเก้า ก็จะได้ออกมาเป็นคูณหนึ่งส่วนเก้านั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นว่าเราต้องหาผลคูณก่อนนะครับเก้า สิบแปด หารก็ได้ลงตัวใช่ไหมครับเก้าไปหารนะครับเก้าหารเก้าได้หนึ่งนะครับ สิบแปดหารด้วยเก้าจะเหลือสองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในผลคูณด้านหลังก็จะได้เป็นสองคูณหนึ่งได้สองนะครับตัวส่วนเป็นห้าคูณหนึ่งได้ห้านะครับก็จะได้เป็นสองส่วนห้านะครับเพราะฉะนั้นจะได้เป็นยี่สิบสามส่วนแปดบวกด้วยเศษสองส่วนห้านั่นเองนะครับ จากนั้นให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับโดยการนะครับทำส่วนให้เป็นสี่สิบ ยี่สิบสามส่วนแปดก็จะคูณด้วยเศษห้าส่วนห้าครับได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนสี่สิบจากนั้นนะครับบวกกับสองส่วนห้าทำส่วนให้เป็นสี่สิบก็คูณแปดส่วนแปดนะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสิบหกส่วนสี่สิบ ตัวส่วนเป็นสี่สิบเท่ากันแล้วนะครับตัวเศษมาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ นำนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับมาหารด้วยสี่สิบนะครับก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหารด้วยสี่สิบนะครับจะได้ออกมาเป็นสามเศษสิบเอ็ดครับ ก็เลยตอบสามเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของกิจกรรมฝึกทักษะนะครับในหน้าหกสิบหกนะครับ ให้บอกลำดับการดำเนินการก่อนแล้วก็หาผลลัพธ์นะครับ ข้อที่สามนะครับสามเศษห้าส่วนหกคูณด้วยเศษสองส่วนสามแล้วก็บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับนักเรียนก็ต้องหาผลคูณก่อนใช่ไหมครับจากนั้นค่อยดำเนินการโดยการบวกนั่นเองนะครับ สามเศษห้าส่วนหกนะครับเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินนะครับนำหกมาคูณสามนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสามนะครับส่วนเหมือนเดิมคือหกก็เลยได้ยี่สิบสามส่วนหกนะครับคูณกับเศษสองส่วนสามนะครับจากนั้นค่อยมาบวกกับเศษเจ็ดส่วนแปด นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสองกับหกใช่ไหมครับหารกันได้ลงตัวครับเอาแม่สองหารนะครับ สองหารด้วยสองได้หนึ่ง หกหารด้วยสองได้สามนะครับ จากนั้นนำมาคูณกันนะครับก็จะได้เป็นยี่สิบสามส่วนเก้านะครับ ยี่สิบสามคูณหนึ่งได้ยี่สิบสามนะครับสามคูณสามได้เก้านะครับ บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับ โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองนะครับได้มาจากยี่สิบสามส่วนเก้าคูณด้วยแปดส่วนแปดนะครับ บวกด้วยนะครับหกสิบสามส่วนเจ็ดสิบสองได้มาจากเจ็ดส่วนแปดนะครับคูณด้วยเศษเก้าส่วนเก้านั่นเองนะครับเมื่อตัวส่วนมาเจ็ดสิบสองเท่ากันแล้วครับเราสามารถนำตัวเศษคือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กับตัวเศษคือหกสิบสามมาบวกกันนะครับบวกกันได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดสิบสองนะครับจากนั้นนะครับทำเป็นจำนวนคละนะครับโดยการนำสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ไปหารด้วยเจ็ดสิบสอง ก็จะได้ออกมาเป็นสามเศษสามสิบเอ็ดนะครับ ตอบสามเศษสามสิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบสองนั่นเองครับ ต่อไปนะครับข้อที่สี่นะครับ หนึ่งเศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองลบด้วยหนึ่งเศษสี่ส่วนสามนะครับข้อนี้เราต้องหาผลหารก่อนใช่ไหมครับเมื่อได้คำตอบถึงจะเอาไปลบกับหนึ่งเศษสี่ส่วนสามนะครับ เลยจะเห็นว่าข้อนี้นะครับมีจำนวนคละอยู่ต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินให้หมดก่อนนะครับ หนึ่งเศษสามส่วนสี่นะครับทำให้เป็นเศษเกินโดยการนำสี่ไปคูณหนึ่งได้สี่บวกตัวเศษเป็นสามนะครับบวกรวมกันได้เป็นเจ็ด เจ็ดส่วนสี่ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับ เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับแล้วก็หาส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองนะครับก็จะได้สองส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อยลบกับ หนึ่งเศษสี่ส่วนสามซึ่งต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับนำตัวส่วนคือสามมาคูณกับหนึ่งนะครับเป็นสามบวกกับสี่นะครับตัวเศษเลยได้ออกมาเป็นเจ็ดนะครับ ก็เลยต้องลบกับเจ็ดส่วนสามนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมื่อนำมาคูณกันจะเห็นว่านะครับสี่กับสองนะครับ หารกันได้ลงตัวนะครับเอาสองไปหารนะครับจะได้หนึ่งกับสองตรงนี้นะครับเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดแล้วก็สองคูณหนึ่งก็ได้สองได้ออกมาเป็นเจ็ดส่วนสองนะครับแล้วก็ลบกับเศษเจ็ดส่วนสาม โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็จะได้นะครับเจ็ดส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนสามก็จะได้ออกมาเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนหกครับลบกับเจ็ดส่วนสามคูณด้วยเศษสองส่วนสองก็จะได้ออกมาเป็นสิบสี่ส่วนหกครับเมื่อตัวส่วนเป็นหกเหมือนกันแล้วนะครับนำยี่สิบเอ็ดมาลบสิบสี่ได้นะครับก็จะได้ออกมาเป็นเศษเจ็ดส่วนหกนะครับแล้วก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับนำเจ็ดไปหารด้วยหกนะครับ ก็จะได้หนึ่งนะครับ เศษหนึ่งนั่นเอง ตอบนะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ห้าข้อสุดท้ายครับเศษเจ็ดส่วนแปดหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็คูณด้วยสี่ครับ ข้อนี้เราจะหาผลหารก่อนนะครับแล้วก็หาผลคูณนะครับ เจ็ดส่วนแปดนะครับ หารให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมครับนักเรียนแล้วก็หาส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือสี่ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นค่อยนำมาคูณกับสี่ครับเลยจะเห็นว่าแปดกับสี่นะครับตรงนี้หารกันได้ลงตัวใช่ไหมครับเอาสี่ไปหารนะครับสี่หารด้วยสี่เหลือหนึ่งนะครับแปดหารด้วยสี่ก็จะเหลือสอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการหาผลคูณก็คือนำเจ็ดมาคูณกับหนึ่งจะได้เจ็ดใช่ไหมครับตัวส่วนสองคูณหนึ่งได้สองจะได้ออกมาเป็นเศษเจ็ดส่วนสองนะครับแล้วค่อยนำมาคูณกับสี่นะครับ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่านะครับสี่กับสองหารกันได้ลงตัวใช่ไหมครับ เอาสองไปหารนะครับสองหารด้วยสองได้หนึ่ง สี่หารด้วยสองได้สองนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนักเรียนก็นำมาคูณกันนะครับจะได้คำตอบออกมานะครับเจ็ดคูณสองนะครับเท่ากับสิบสี่นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนคลิปการสอนในวันนี้นะครับไม่ได้ยากเกินไปนะครับ นักเรียนสามารถฝึกทำเองได้เลยเห็นไหมครับ ครูอยากให้นักเรียนนะครับลองกลับไปฝึกทำเองที่บ้านนะครับให้เปิดหนังสือในหน้าที่หกสิบหกแล้วก็หกสิบเจ็ดนะครับในหน้าที่หกสิบหกนะครับ ให้ดูข้อที่สองใหญ่นะครับ ให้นักเรียนทำข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดนะครับส่วนในหน้าที่หกสิบเจ็ดนะครับให้ทำข้อห้า กับข้อหกนะครับในข้อสามใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียน นักเรียนเรียนไปแล้วนะครับนักเรียนควรจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปฝึกเพิ่มนะครับฝึกทำโจทย์ฝึกคิดนะครับ หมั่นทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับรับรองนักเรียนจะคิดเลขได้เร็วขึ้นนะครับ ครูหวังว่านะครับความรู้ที่นักเรียนได้รับนะครับในคลิปนี้นะครับจะช่วยให้นักเรียนสามารถไปฝึกหัดเองที่บ้านได้และก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับกับ aksononlearn สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education